สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ สบายสบายสไตล์ตอมแต้มสิพาพี่น้องมากิน กุ้ง เกล็ดสีไม่นี่เกล็ดแสงพี่น้องใสยักษ์ มันเกิดพี่น้องมันเกิด เกิดนี่ยังล่ะเกิดอยากกินครับพี่น้องโอ้โหใส่ยักษ์พี่น้อง ตัวเกือบ ครึ่งโลเลยพี่น้องสอง ตัวละหกร้อยบาท สองตัวพันสองพี่น้องโอ้ คิดแล้วคิดอีกอยู่พี่น้อง ก็เลยจัดมาเลย ใส่ยักษ์พี่น้องโอ้โหงามๆครับเดี๋ยวติดตามนะพี่น้อง เดี๋ยวตอนมันสุกตอมแต้มสิ ให้เบิ้งไหมพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว นี่ครับแพ้ท้องออกโอ้มันพี่น้องมันมันมัน หยาบหยาบหยาบเลยโอ้กุ้ง ตัวเบิ่มเลยพี่น้อง นี่ครับ ติดตามได้พี่น้องนะจะสุกสิกินให้เบิ่งพี่น้อง กินให้พ่อแม่พี่น้องน้ำลายแตกน้ำ นี่ครับตัวเบิ่มเลย ตัวละหกร้อยนะพี่น้อง นี่ครับครั้งแรก ตอมแต้มจัดมาเลยจัดให้ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พบกับ สบายสบายสไตล์ตอมแต้มนะพี่น้องเนาะ หลังจากย่างเสร็จพี่น้อง เขากลับมากินกันพี่น้องบ่บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างนะพี่น้องนะ กุ้ง กุ้งไซยักษ์ครับกุ้งรับเตอร์หรือว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีนี่พี่น้อง ตอมแต้มย่างสุกแล้ว เนี่ยพี่น้องโอ้ยังงามเลยพี่น้อง นี่ครับ หลังจากย่างเสร็จเรามากินนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เมนู เมนูวันหยุดพี่น้องเมนูวันหยุด ลองกินเบิ่งกันนะพี่น้อง กุ้งล็อบสเตอร์ ตัวหนึ่งบ่แพงหรอกพี่น้องตัวละหกร้อยบาท หกร้อยบาทพี่น้อง สองตัวกับพันสองอ่ะพี่น้องอ่ะ จะบอกหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะกินให้พี่น้องได้เบิ่งนี่สีออกพี่น้องสีออก สีกุ้งนี่พี่น้องว่ามัน สีขากุ้งนี่ครับโอ้เนื้อไหมพี่น้อง นี่ครับเนื้อ นี่ครับเนื้อเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง นี่จ้ำเข้าไป บุยเข้าไป ขนาดพ่อนี่กินยังงำไรแตกอยู่พี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่นี่นี่ นี่อ่ะ กินนี่เบิ้งเนี่ย
Okay. Yeah.
เนื้อแกนอันตันเลยพี่น้อง ปันผู้สาวสำน้อยบานน่ะ นี่พี่น้องมึง ป๊อด ใส่เขาบักตาสวดผู้รู้ก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง นี่ครับ อีกคำก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้บักยางแสบเลยพี่น้องเนื้อแน่นเป๊ะเลย ครั้งแรกในชีวิตเนาะตอมแต้มเนาะพี่น้องนี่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 ครับ อ่ะ อืม กดไลค์เลยพี่น้อง ยำโดนๆนะพี่น้องเด้อของแพง ยำโดนๆ <laughs> จะเฝ้าอื่นจะเฝ้าอื่น <laughs> นี่ครับเนี่ย กินได้เบิดพี่น้อง ฉีกออกเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม จิ้มไปก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น พริก แอปเปิ้ลพี่น้อง แก้มครับแก้มกุ้งกินน้ำอ่า หวานจ่วยๆ จ้ำเข้าไปน้ำจิ้ม โอ้แซ่บทุกอย่างพี่น้องแซ่บทุกอย่าง ทั้งกุ้งทั้งผัก นี่พี่น้องครับดิ นี่มันพี่น้องมัน โอ้ยกุ้งมา สุดยอดเลยพี่น้องน้ำจำฉี่ก่อน นี่มันครับพี่น้องยำลงไปน้ำจิ้ม บักยางแซ่บเลยพี่น้อง โอ้คุ้มค่าอยู่พี่น้องคุ้มค่าอยู่ นี่ กินหอดกาบบุละตัวละหกร้อยพุ่นเนาะ กินได้บ่หือกาบอ่ะ นี่พี่น้องพี่น้อง นี่ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้ง ตอมแต้มนี่จัดให้เบิ้งเนี่ยอืม อืม สุดตัวนั้นเลยพี่น้องสุดตัวนั้นครับ กุ้งล็อบสเตอร์พี่น้องกุ้งมังกรเจ็ดสีพี่น้อง มังกรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เนี่ย กินให้ฮอดกาบเลยพี่น้องนี่นี่ อืม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ แข็งมาเลยอื่นแมงเลย <laughs> อื่นเลยได้ป่ะพี่น้อง ไม่แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายครับ ขออนุญาต นี่นะพี่น้องเด้อ คายออกเลยเด้อ อย่าไปกินดีเด้อกระเพาะบดบดไว้เลยพี่น้องแข็งกือดือเลยกาบไปเลย โอ้บอกยางแซ่บพี่น้องบอกเลยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สบายสบายสไตล์ตอมแต้มนะ เนี่ยพี่น้อง ดึกลงไป โอ้ย ตัวเดียวกิน ผู้เดียวนี่อิ่มอ่องรองเลยพี่น้อง เนื้อแน่นเป๊ะ ปวดอ่ะ ตาหักกับบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับ สีกลงไปพี่น้องสีกไปลงไปขา อืมเจ็บพี่น้อง เสียบคักเสียบเนี่ย ไว้นี่ก่อนเนี่ยพี่น้องมันมัน เนี่ย กินผักน้ำน้องพี่น้อง นี่ครับผัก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  นี่ครับผัก พริกหวาน อืม อย่าเกินน้ำได้น้ำเลือพี่น้องเด้อ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด เนี่ยพี่น้อง มันครับ สดสด โอ้โห เหลือเครื่องตัวพี่น้อง ผมแต้มจัดให้เลย ขี่กวก ตามกลางบรรยากาศชิวๆพี่น้อง อยู่สำนักงานตอมแต้มครับพี่น้อง เริ่มจะได้เข้าสำนักงานแล้วครับพี่นี่ เพราะว่า โอที่เริ่มบ่มีแล้วพี่น้อง เริ่มได้หยุดที่แล้วพี่น้องเอ้ยได้สร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้รับชม นี่ครับขี่ออกพี่น้อง เบิ้งเนื้อในเปียงพี่น้อง ซ้ำแขนเล็กน้อยเมียงเบิ้งนี่ไปครับ เบิ้งในเปียงเนี่ยเนี่ยเนี่ย จับลงไปเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ด อ้าปากงี้ๆพี่น้องเดี๋ยวมันเขาบ่หลม เนี่ยอ้าปากงี้อ้าไว้รถเนี่ยอ้า อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อย่าลืมมีกำลังใจให้ตอมแต้มนะพี่น้องเด้อเข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสุดท้ายก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆ ตอมแต้มก็จะสร้างคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะพี่น้องนะ มาพี่มาพี่น้องมา ต่อครับต่อต่อต่อ โอ้ยยังแกบเลยเนี่ย อืม เนี่ยพี่น้องผัก ม้วนลงไปผักอ่ะ กินได้หลายผักอ่ะ เนี่ย เสียบปากเลยพี่น้อง มีอีกข้อหาตัววะ อืม โอ้บอกยังแซ่บเลยพี่น้อง อืม แซ่บผักแซ่บเนี่ยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลอ เนี่ยครับเนี่ย อ่ะ มือกล่องไม้แจกแล้วมือกล่อง สุดยอดพี่น้องสุดยอด ของแดกในชีวิตพี่น้อง กุ้งล็อบสเตอร์ ไปสรรหาซื้อมากินนะพี่น้องเนาะ กินให้พ่อแม่พี่น้องให้เบิ้ง มีแต่ตัวงามพี่น้อง ช่วงนี้กับช่วงโควิดจะรักษาระยะห่างนะพี่น้องเด้อ สู่ๆประเทศไทยเฮาจะได้พ้น ผ่านไปได้อย่างดีนี่พี่น้อง กินต่อ เบิดไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง <coughs> แซ่บคักแซ่บเนี่ย พูดนะเสียงยำ กระดูก เสียงยำกระดูกคุณว่ายำอีปูหน่อยตำใส่ปลาขามนะพี่น้องเนาะ โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ย ไม่เคยพอเลยพี่น้อง ผักกระเดากับพี่พี่น้อง ไปเก็บเอาอยู่นี่พี่น้องเนี่ย ผักกระเดาครับผักกระเดา กินลงไป มีประโยชน์ หวานเป็นลม ขมกระทมถิ่มตัวพี่น้องสิไปอื่นเหียง อืม อืม แซ่บคือเก่า เคยกับบักเขียม่วง อืม ขอมารับชมแล้ว อยู่ดีไม่แห้งดูทุกคนนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ตอมแต้มกับฝากไว้ท่านี้แหละพี่น้อง กุ้ง ล็อบสเตอร์ กุ้งมังกร ใส่บิ๊กพี่น้องใส่บิ๊ก สองตัวพันสองพี่น้อง เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ